ท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพิสูจน์ว่าบ้านหลังเนี้ย นะฮะ พื้นผนังหลังคาใช้โครงเหล็กตามภาพที่ท่านเห็นห่าง4 เมตร 4 เมตรก็มุงหลังคาพาดเลย รับน้ำหนักได้400 กิโลห่าง4 เมตรเนี่ยนะครับ ผนัง ที่เป็นลอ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 นเนี่ยเหตุผลก็เพราะว่าเราต้องการ ให้มีร่องระบายอากาศการเดินของอากาศได้ทั่วถึงทุกแผ่นทุก2 เซนเวลาเขาโดนความร้อนมากๆเนี่ยเขาจะได้ไม่แตกไม่หลุด แล้วก็เป็นการระบายความร้อน ถามว่าที่ผมพูดนี่จริงไหมจริง ไม่ใช่นั้นเสื้อสูบรถมอเตอร์ไซค์ รวงพึ่งหม้อน้ำ เขาทำไมถึงไม่ ทำเป็นเรียบๆซะเขาทำไมทำเป็นซี่ๆทำไมด้วยเหตุผลนี้แหละครับ นะถ้าที่ท่านเห็นเป็นสีๆเนี่ยก็คือ นาโนผิวนาโนเคลือบอลูมิเนียมเคลือบซิงค์เคลือบสีเคลือบทั้งหมด4ชั้นเคลือบด้วยกันนะครับอันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูว่า อุณหภูมิข้างนอกเนี่ย กับข้างในมันต่างกันแค่ไหน นะครับเดี๋ยวตามผมมาดูเลย ตอนนี้อุณหภูมิภายนอก จะอยู่ที่นะฮะเส้นสีแดงเนี่ยนะฮะจะอยู่ที่40 องศา40 องศาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามันอุณหภูมิเท่าไหร่แน่ เทอร์โมมิเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่32 องศาเห็นไหมฮะ แสดงว่าอุณหภูมิภายในเนี่ยต่างจากข้างนอกถึง8 องศาเลย เห็นไหมฮะเนี่ยติดบัว ผนังแข็งแรง พื้น ปูทับด้วยลามิเนตลายไม้ ขอบหน้าต่างก็ติดบัวไม้ อันนี้เคาน์เตอร์ซิงค์เหตุผลที่ใช้อลูมิเนียมใช้ พวกนี้หมดก็เพราะว่า รำคาญปลวก บางคนซื้อสร้างบ้านหลังหนึ่งเป็นล้านอยู่ไป5 ปี 6 ปีพอไปรื้อตู้ออกมา ปรากฏว่าปลวกกินหมดเลย นะครับอันนี้พื้นห้องน้ำ อันนี้พื้นห้องน้ำก็ ติดบัวซีลซิลิโคนเรียบร้อย ติดฝักบัว ติดเครื่องทำน้ำอุ่นได้ เจาะ พัดลมดูดอากาศได้ ติดกระจกได้ ติดซิงค์ล้างหน้าได้ พื้นเนี่ยที่เราปูมาเนี่ยคือระดับเดียวกันหมด เราก็ทำเป็นธรณีประตูขึ้นมา แบบนี้เพื่อกันน้ำไหลลงพื้นอันนี้นะครับเนี่ย อันนี้ผมจะพาไปดูอีกห้องหนึ่ง หลังนี้เนี่ยงบ ค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ตารางเมตรหนึ่งเนี่ย ไม่เกิน 10,000 บาทจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 บาท นะต้นทุนในการก่อสร้างบ้านหลังเนี้ย บ้านหลังนี้มีทั้งหมด กว้างเนี่ยนะฮะ12 เมตร ลึกเข้าไปเนี่ย8 เมตร เนี่ยลึกเข้าไปใน8 เมตรนะรวมทั้งหมดก็ทั้ง2ชั้นเนี่ยก็200 ตารางเมตรพอดี ถ้ารวมระเบียง ขอบสระว่ายน้ำเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็3 4 5 6 เมตร6 2 16อีก6 6 70 ตารางเมตร ถ้าคิดเป็นพื้นที่ใช้สอยต่อตารางเมตรเนี่ยเป็นตารางเมตรเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ270 ตารางเมตร หมดงบประมาณในการก่อสร้างไปทั้งหมด1.7 ล้าน ท่านก็เอา1.7 ล้านตั้งหารด้วย260 ตารางเมตรดูว่าต้นทุนการก่อสร้างเนี่ยมันจะอยู่ที่ ตารางเมตรละเท่าไหร่ ผมคูณแล้วมันตกตารางเมตรละ10,000 บาท ไม่ถึงหมื่นแต่ถ้าเราเป็นปูนเป็นคอสลอเป็นวิธีการก่อสร้างแบบเดิมๆเนี่ย 15,000คูณด้วย260 ตารางเมตรท่านก็ลองไปกดเครื่องคิดเลขกันดูนะครับว่ามันตกกี่บาทในการก่อสร้างบ้านหลังนี้ถ้าเป็นปูนนะฮะถ้าเป็นบ้านปูนนะ เนี่ยเด็กๆก็มีขอบสระว่ายน้ำมีสระว่ายน้ำให้เด็กเล่นเนี่ยท่านไปเอาไปทำเป็นพูลวิลล่าทำไปเป็นบ้านพักตากอากาศทำเป็นบ้านส่วนตัว ก็ได้ เนี่ยมันประหยัดมันถูกสรุปต้นทุนค่าก่อสร้างของวัสดุโครงสร้างเหล็กพื้นผนังหลังคากันร้อนปิงปองเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ที่ตารางเมตรหนึ่งเนี่ยล่ำซ้ำกันง่ายๆเนี่ย 9,000 ถึง 10,000 บาทไม่เกินแน่ๆต้นทุนนะครับแต่ถ้าว่าเป็นบ้านปูนก่ออิฐฉาบปูน ทาสีตีฝ้าเนี่ยท่านยังไงยังไงต้นทุนจะอยู่ที่ตารางเมตรละ12,000หรือ 15,000แน่ๆยิ่ง2ชั้นแบบนี้ท่าน ต้องมีแน่ๆ 15,000ให้มันถึงจะสำเร็จ อันนี้ยังไม่ได้คิดรวมที่ถุนบ้านด้วยนะครับที่ว่าสูง2 เมตรเนี่ยข้างล่างเนี่ย ข้างล่างผมเอาไก่มาเลี้ยงข้างล่างด้วย เนี่ย ข้างล่างก็เทปูนกั้นอะไรต่อมีอะไรข้างล่างอีกเป็น ที่อยู่อาศัยได้อีกตีซะบ้านหลังที่3ชั้นหมดไป1.7 ล้าน 270 ตารางเมตรสรุปวันนี้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เห็นเดี๋ยวผมจะพามาดูข้างในอีกห้องหนึ่งมันมีทั้งหมด1ห้อง2ห้อง3ห้องนอน2ห้องน้ำเนี่ย โต๊ะผมก็ทำแบบออกรอบๆถูกๆประหยัดเห็นไหมฮะเนี่ย ไม่ใช่ที่ทำอย่างนี้ไม่ใช่เรากลัวปลวก เราต้องคิดในการข้างหน้านะครับส่วนผนัง ท่านก็ไม่ต้องไปกลัวปลวกเนี่ย แล้วก็กันเสียงไม่ต้องไปห่วงว่าเสียงจะ ล้ำไปห้องอื่น เดี๋ยวผมก็ติดบัว แล้วแต่ท่านจะเลือกนะครับเอาสีลายไม้สักเข้ม สี ครามนาโน อันนี้ก็สีลายไม้สักอ่อน อย่างเงี้ย อันนี้ก็ห้องน้ำห้องน้ำนี่จะกว้างหน่อย2 คูณ 2 เมตรเลย ก็ปูกระเบื้องทับเซตระดับ ตอนเราปูพื้นปิงปองแล้วก็ ระดับเดียวกันหมดแล้วก็เทปูน ปูกระเบื้องแล้วก็มีขอบขึ้นมากันน้ำไหลย้อนกลับได้และประตูก็เป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้ ถูกนะครับเนี่ยล้านหมดเป็นอัปเดตวันนี้เลย1.7 ล้าน คลิปที่ผ่านมาที่700,000 800,000มันยังไม่อัปเดต ส่วนโครงสร้างเหล็กที่รับพื้นอันนี้คือพื้นนะฮะเนี่ยพื้นเนี่ยก็ห่างกัน2 เมตร2 เมตรคานซอยก็ตามที่เห็นรูปเนี่ยนะครับ ขนาดเหล็กก็4x4คานเมนเนี่ย4x4โดยรอบ4x4แล้วคานซอยเนี่ย4x2หนา 3.2 เดี๋ยวผมจะพาท่านขึ้นไปเดินดูข้างบน นะฮะอันนี้ก็พื้นเนี่ยรับน้ำหนักได้หรือไม่ได้ท่านก็ดูเนี่ยโต๊ะหินอ่อนเนี่ยน้ำหนักต้อง100-200 กิโลเนี่ยวางเนี่ยเห็นไหมฮะ ส่วนอุณหภูมินั่นก็เห็นแล้วนะครับว่าต่างกันต้อง8 องศาข้างนอก40ข้างใน32 31 30บวกลบถือว่าเย็น ถือว่าเย็นเลย เอาของจริง เวลาลูกค้ามาดูผมก็ให้เขาดูเทอร์โมมิเตอร์ตัวข้างนอกกับดูตัวข้างในเขาก็เห็นผลต่างต้อง 8-9 องศาเขาก็ happy กันแล้วใช่ไหมผนวกกับต้นทุนการก่อสร้างเนี่ยจะตกอยู่ที่ตารางเมตรละ 9,000 ถึง 10,000 บาท มันก็ประหยัดนะว่าถ้าในชั่วโมงนี้อะไรอะไรก็แพง นะฮะ ผมจะพาท่านมาดูข้างบน ผมก็ทำบันไดออกนอกบ้านจะได้ไม่เปลืองที่ใช้สอยภายใน เนี่ย อันนี้ก็ปูกระเบื้องนะครับเนี่ย คืออย่างนี้ คลิปก่อนๆที่ออกไปเมื่อตอนที่ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยยังไม่ได้มุงหลังคาท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า เราปูกระเบื้องปุ๊บ เราไปนั่งสังเกตดูข้างใน โอ้โหอย่างกับเตาไมโครเวฟอ่ะ เลยรู้สาเหตุเลยว่าเจ้าปูนเจ้ากระเบื้องเนี่ยตัวอมความร้อนแล้วถ่ายเทลงไป ผมก็เลยต้องตัดสินใจมามุงหลังคาพอมุงหลังคาเท่านั้นแหละภายในอุณหภูมิต่างจากข้างนอก8 องศาเลย เย็นทันตาเห็นเลยเราก็เลยรู้สาเหตุว่าอ๋อไอ้ที่บ้านร้อนๆกันเนี่ยไอ้ปูนตัวดีไอ้ปูนตัวดีเลยล่ะอมไว้จนถึง3 ทุ่มยังไม่เลิกอมความร้อนนะครับ เนี่ย ลูกค้าก็แวะเวียนมาดูกันทุกวัน จนกระไดบ้านแห้งแล้วตอนเนี้ยมาดูบ้านหลังนี้กัน นะฮะ เป็นทรงจั่ว ให้สังเกตดูทรงจั่วแล้วก็มุงจาก เหล็กตัวกลางลงมาถึงตัวนี้เลยไม่ต้องมีคานกลาง เพราะว่าหลังคาเราเนี่ยความแข็งเนี่ยห่าง 3-4 เมตรมันรับแรงกดแรง ทับเนี่ยได้ถึง400 กิโล นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะแอนโน่นแอนนี่นะเดี๋ยวถ้าดูที่แอนไหมเนี่ย มีช่างบางคนเอาไปมุงบอกหลังคาแอน เราไม่ดีก็โทษปี่โทษกลอง ไม่เข้าใจในชิ้นงาน ที่ไหนได้ที่มันแอนไม่ใช่เราไปออกเหล็กต่างระดับ ระดับมันต่างกันเวลาไปยิงน็อตกดลงมันก็เห็นหลังคามันก็กดตามคานเหล็กก็มองว่าหลังคาแอนไปโทษหลังคาแอนที่ไหนได้ ช่างไปออกคานแอน พื้นก็เหมือนกันนะครับ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการติดตั้งพื้นที่จะรองรับกระเบื้องรองรับ การใช้งานด้วยว่า ถ้าออกเหล็กไม่นิ่งไม่เซ็ตระดับ00เป๊ะเนี่ยเวลายิงน็อตปุ๊บเนี่ย แรงกด ของน็อตที่ยิงไปกับติดกับคานเนี่ยถ้าเกิดคานมันต่างระดับกันอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันจะแผ่นพื้นปิงปองมันจะแผ่นบนนะฮะแผ่นบนมันจะดีดปึ้งขึ้นมาเลยเพราะเหล็กมันหนา40มันจะดีด ไอ้ที่ดีๆเนี่ยบางทีไปโทษวัสดุ อัดมาไม่ดีมั่งอะไรมั่งไม่ใช่ ไปเช็คได้เลยคานต่างระดับ พอต่างระดับที่พวกไปยิงน้ำก็ดีดเลยมันไม่เป็น00อ่ะ มันระดับมันไม่ได้ว่างั้นนะ ก็มีน้อยมีพันหลังมีสักหลังนึงแล้วที่ว่าดีดที่ว่าแอ่นนะน้องนั้นเขาก็เข้าใจกันเขาก็ทำกันได้หมด เนี่ยก็ส่งไปทุกวัน เนี่ยถ้าท่านใดจะมาก่อนเนี่ยมองสังเกตขวามือเห็นเขาลูกเนี่ยก็มองซ้ายก็เจอเลยถ้ามาจากกรุงเทพเขาลูกนี้จะอยู่ด้านขวามือโรงงานจะอยู่ด้านซ้ายมือ ห่างจากเขื่อนลำตะคองก็ประมาณ15 กิโลมองซ้ายก็เจอเลย เนี่ย พอเห็นเด็กๆแล้วก็ สร้างไว้ ให้เด็กๆมาดู ว่ายน้ำเล่นน้ำกันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง นะ